สวัสดีครับร้านแฉ่งการเกษตรนะครับวันนี้เรามีอะไรมาเสนอกันเดี๋ยวคุณบอยแนะนำเลยครับ
<laughs> สวัสดีครับร้านแฉ่งการเกษตรครับวันนี้นะครับผมจะวันนี้จะเรียกได้ว่าเราไม่ได้มาขายกันนะครับแต่ว่าเราจะเอาเอ่อไม่ได้สินค้าแต่ว่าเรียกสิน
อ่า
สินค้าที่เราได้ modify ทำการ modify ว่าสำหรับท่านที่อยากจะได้ของแรงๆ
ใช่ ครับ
ของดีๆนะครับ
อันนี้เป็นลูกค้าส่งมาให้เราแต่ง
อ่าใช่อันนี้ลูกค้าบอกว่าฉัน
อ่าใช่
ทำสวนมะม่วงอยู่ทำสวนอะไรอยู่นะครับจะฉีดสูงๆนะครับแล้ว
ใช่ คือโจทย์ลูกค้าบอกว่าอยากได้เครื่องพ่นแบตที่แรงเท่าเครื่องฉีดยาแบบน้ำมัน
อ่า ที่ แล้วน้ำหนักเบา
ใช่ใช่ใช่
อ่าโจทย์ของเรานะครับอันนี้น้ำหนักเบาแรงอ่าอันนี้ก็ลูกค้าก็ส่งมาให้เรา
ครับ
modify ครับซึ่งอ่าเราไม่ได้บอกว่ารุ่นนี้ไม่แรง
อ่ารุ่นนี้คือ standard ที่ดีอยู่แล้วอ่าครับ
มันก็แรงของมัน อ่าแรงอยู่แล้วแต่ว่าเราทำการโมเข้าไปนะครับอ่าอันนี้ไม่ใช่รุ่นแบบเดิมนะแต่ว่าเรา
นะครับ อ่าเรายกไส้มันหมดเลยใช่เรา
โม ใช่เราได้ทำการ modify อะไรไปเข้าไปใหม่นะครับทำให้แรงเดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพของมันแล้วกัน
เราเราฟังเสียงตัวก่อนโมดีก่อนอ่ะ
อ๋อโอเคเอามาฟังเสียงตอนนี้ก่อนนะ
ครับ นี่คือแบบเดิม
อ่า แบบเดิมๆทั่วไปก็ประมาณนี้ครับพี่
ๆคือหกบาร์เนาะเครื่องเครื่องออก
อ่าใช่ เราไม่ได้บอกว่ามันไม่แรงนะมันแรงของมันอยู่แล้วในตัวพ่นแบตอะแต่คือเราโมไอ้เจ้าตัวนี้
ออกแบบ standard ใช่ นี่คือเรามีการพันมอเตอร์พันอะไรใหม่
อ่า จะสังเกตได้ว่า
คือแรงแบบว่าแรงเลยอ่ะ <laughs> ใช่เพราะสายเก่ามันรับไม่ได้แน่นอน
สายนี่เราก็ใช้สายแบบพ่นยาเลยนี่ มันรับไม่ได้เพราะมันจะแตกนะฮะอันนี้เราจะเปิดแบบ
เอาฟังเสียงก่อน
ฟังเสียงมอเตอร์ฮะ น้ำก็จะออกเลยสิ
อืมอ่ะลอง
อ่ะโอเค โอเคครับ
นะครับ
เป็นยังไงครับ ความแรงนะครับ ก็ต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับความสูงก็
เทียบเท่าเครื่องน้ำมันนะ
ประมาณเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงมอเตอร์ใกล้ๆแล้วกันฮะฟังเสียงครับ
เดี๋ยวช่วยปรับปรับเป็นฟุ้งละอองหน่อย
อ่าเดี๋ยวผมจะปรับฟุ้งละอองให้ดูนะ
เดี๋ยวพ่นต่ำนิดนึง ข้างบนเป็นท้องฟ้า
ปรับฟุ้งละอองนะแบบว่าแบบปล่อยนะ
เอาต่ำๆหน่อย
อ่าดู นี่ฮะ ต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้าผมมันสูงมากนะ
บอยกดต่ำลงหน่อย
อ่าต่ำลงหน่อยนะ
อ่า อ่าเห็นชัดแล้ว
เห็นละอองน้ำที่หล่นลงมาไหม
อืม
ชัดไหม อ่า นี่ แรงไม่แรงครับดูเอาฮะ สุดยอดครับสำหรับท่านที่ อยากจะปรึกษาเรานะครับว่าอยากได้เครื่องพ่นแบตเตอรี่ที่คุณภาพแรงขนาดนี้นะฮะ
อ่า ยกตัวเก่าไปที่ร้านได้เลย
อ่ายกมาหาเราที่ร้านหรือว่า
ครับใครอยากจะ modify อยากได้แรงแบบนี้ก็
inbox เข้ามาหาเรานะฮะ
ครับ ยกไว้ร้านเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้
ว่าอยากจะได้เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ที่แรงแบบนี้อ่ะแล้วผมพ่นใส่พลาสติกให้ดูครับว่ามันมันแรงขนาดไหนฮะ
อ่า ลองฟังเสียงฟังเสียง
เห็นไหมฮะ ความแรงนะฮะดูเองนะฮะ
นี่แรงเทียบเท่ากับเจ็ดหกเจ็ดเติมน้ำมันกันเลย
ใช่แล้วน้ำหนักนะผมบอกเลยเบาแน่นอน
ฉีดใส่เหล็กเลย นี่ครับ
อ่าเห็นไหมฮะ
คือแรงมากอ่ะ
ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับนี่
เรารับแต่งกันแล้วนะครับช่วงนี้
อ่าพอดีว่าโควิดครับว่างครับอ่าเป็นไงฮะ
<laughs> ระวัง ใครอยากแต่งมาที่ร้านได้เลยนะครับ
สำหรับตัวนี้ครับ เราต้องบอกไว้ก่อนนะเราไม่ได้ขายนะฮะเรารับ modify นะสำหรับท่านที่อยากจะได้เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่ที่แบบว่า
ใครมีเก่าอยู่แล้ว
ใช่มีของของเก่าอยู่แล้วหรือว่าแบต
เอามาให้เราเราแต่งได้
แบตเตอรี่เสียปั๊มเสียนะฮะ เข้ามาปรึกษาเราได้เลยเดี๋ยวเราจัดการให้ครับก็จะได้
ใช่ เก่าแล้วแรงกว่าใหม่แล้วแล้วแรงมากๆเลยตัวนี้
แรงนี้อาจจะให้ดูอีกทีครับเดี๋ยวจะปิดคลิปกันแค่นี้แล้วฮะ อ่า เป็นไงฮะ สุดยอดครับดูด้านข้างไหมจะได้รู้ว่ามันไปไกลแค่ไหน เห็นไหม
แล้วก็ตรงนี้
เห็นไหมฮะ ไกลไหมฮะ ความสูงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่ามันสูงแค่ไหนนะฮะ
อ่ากดลงหน่อยกดลงหน่อย กดลงอีกกดลงอีก อ่าจะได้เห็นชัดนี่ครับ นี่คือเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะครับไม่ใช่น้ำมันนะครับ โอเคน้ำหมด
โอเค น้ำหมดนะฮะเพราะว่ามอเตอร์มันแรงก็เป็นเรื่องปกติที่น้ำจะหมดไวนะครับ
ใครอยากอยากได้แบบนี้ก็ทักมาคุยกัน
อ่า
นะครับ
โอเคครับ
หรือจะมาที่ร้านก็ได้เนาะ
สำหรับวันนี้ก็เราก็มารีวิวกันเล่นๆนะครับยามว่างสนุกยามเย็นแบบนี้นะฮะสำหรับวันนี้ร้านแฉ่งการเกษตรนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ